สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับเกษตรเมืองช้างวันนี้ก็จะพามา ชมหญ้าหวานอิสราเอลนะครับที่ผมได้ถ่ายให้ดูนะครับแปลงนี้ปลูกได้ประมาณ 4-5 วันนะครับผมก็จะเอามาให้ดูการเปลี่ยนแปลงนะครับซึ่ง แปลงที่เราปลูกนี้นะครับเป็นดินที่เราถมใหม่เลยนะครับผมเป็นดินที่เป็นดินเหนียว นะครับผสมกรวดนะครับเหนียวผสมกรวด ครับอย่างที่เห็นนะครับเราถมประมาณสัก15 เซนนะครับเป็นดินสระ แล้วก็ทำการปลูกนะครับผมก่อนที่เราจะปลูกเราก็เอาไถตีดินให้มันดีนะครับ แล้วก็ติด บิ๊กกันสปริงเกอร์นะครับยิงไกลนะครับผมทำการรดให้ชุ่มเลยนะครับ แล้วก็ทำการปลูกนะครับผมก็เอามาให้ดูเห็นไหมครับ ความเปลี่ยนแปลงนะครับเนื่องจากปลูกเสร็จนะครับเราให้น้ำสม่ำเสมอให้น้ำทุกวันให้ชุ่มเลยนะครับช่วงแรกนะครับ จะเห็นเลยว่านี่ครับเขาแตก นะครับแตกเต็มเลยนะครับผม อย่างท่อนหนึ่งที่ตานี้นะครับเราเห็นโผล่มาแล้วนะครับท่อนนี้ก็โผล่มาแล้ว3ยอด นะครับผมประมาณสัก15วันอ่ะตรงนี้เขาจะแตกมาอีกฝั่งนู้นก็แตกมาอีกฉะนั้น1ยอดนี้เราจะได้2-3ยอดนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับแล้วพอครบ45วัน1เดือนเราตัดไปนะครับ ตัวนี้มันจะมาอีกเยอะเลยนั้นกอนี้เราจะได้ประมาณ40ยอดขึ้นนะครับผม เห็นไหมครับเยอะเลยนะครับ โตสวยงามนะครับขอให้น้ำชุ่มชื้นนะครับผมต้องรดน้ำช่วงแรกนะครับ แล้วหลังจากที่เขาโตแล้วก็นะครับ 3-4 วันครั้งหนึ่งก็ได้ดูที่สภาพความชื้นนะครับผมการปลูกก็ปลูกช่วงนี้พอดีนะครับเราปลูกก่อนที่ถึงหน้าฝนนะครับ มันจะได้ไม่ตกชุ่มชื้นเกินไปมันจะไม่เน่าเสีย นะครับพอมันรอดไปแล้วหลังจากถึงหน้าฝนนะครับเขาจะโตสวยงามเลยนะครับ เห็นไหมครับ โตสวยงามนะครับยอดเขียวนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เรายังไม่ต้องใส่เราปุ๋ยนะ เราปลูกประมาณสัก 15-20 วัน เราค่อยใส่ปุ๋ยนะครับเริ่มที่ 0.15 ให้แตกกอก่อน เห็นไหมครับ ต้นสวยนะครับ ปลูกง่ายครับปลูกยังไงก็รอดเดี๋ยวแล้วขอให้มีน้ำนะครับสำคัญเรื่องน้ำ นะครับ สำคัญเรื่องน้ำมีน้ำรดก็รอดยังไงก็รอดนะครับผม เอาให้ดูครับ ระบบน้ำนะครับแล้วแต่คนถนัดนะครับ จะติดสปริงเกอร์เปิดน้ำเข้าร่องจะเดินรถก็ได้นะครับผม แปลงนี้คือเป็นดินที่เราขุดสระมามันยังไม่มีวัชพืชอื่นที่เกิดเห็นไหมครับ วัชพืชอื่นไม่มีแม้แต่ต้นเดียวไม่มีเลยนะครับ เยอะเลยนะครับผม เห็นไหมครับต้นสวยนะครับฉะนั้นแปลงนี้เราไม่ต้องคุมก็ได้บางคนคุมกลัวหญ้าเกิดนะครับเราไม่ต้องถางก็ได้นะครับผม นี่ครับสวยงามเลยทีเดียวครับผม เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับสำหรับใครที่อยากปลูกนะครับเอามาให้ดูเห็นไหมครับพอเรารดน้ำให้ความชื้นเต็มที่เขาจะโตสวยงามนะครับ ตรงนี้บนพื้นที่เกือบ1 ไร่นะครับผม กำลังโตสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ใครอยากมาดูแปลงก็มาดูได้นะครับผมตอนนี้ก็เปิดให้ดูทุกวันนะครับเราขายทุกวันนะครับผม นี่ครับเอาให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่ อยากปลูกนะครับ เอาให้ดูนะครับ ขอให้มีน้ำ นะครับก็เกิดได้แล้วนะครับ ใครสงสัยนะครับหรือมีข้อแนะนำติชมนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้ทางข้อความข้างล่าง นะครับผมสำหรับวันนี้ก็จบเท่านี้นะครับสวัสดีครับ